นอกจากดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็ยังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านกองร้อยทหารพรานที่ 2011 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ได้รับการประสานจากกำนันตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีว่านางกลือทรงตะละมะอายุ 64 ปีชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งป่วยเป็นโรคไตวายระยะสุดท้าย ต้องการรับบริจาคโลหิตกรุ๊ป A เป็นการด่วน เพื่อใช้ในการรักษาอาการป่วย
อืม
เนื่องด้วยธนาคารโลหิตประสบภาวะขาดแคลนโลหิตสำรองอย่างมาก ทางหน่วยก็ได้ทำการสำรวจกำลังพลที่มีกรุ๊ปเลือดดังกล่าวแล้วก็มีร่างกายมีความพร้อมเข้าบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลปัตตานีทันที
ค่ะ
ได้โลหิตถังแมทนะคะ 2,500 ซีซีนอกจากนี้ก็ยังมีแผนที่จะนำกำลังพลเข้าบริจาคโลหิตเพื่อสำรองให้กับธนาคารโลหิตโรงพยาบาลปัตตานีอีกด้วยจากการสอบถามโรงพยาบาลก็ทราบว่าปัจจุบันปริมาณโลหิตสำรองขาดแคลนเข้าขั้นวิกฤตจึงอยากจะเชิญชวนประชาชนรวมกันบริจาคได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อสำรองไว้รักษาผู้ป่วยในยามฉุกเฉินหรือว่าในยามที่จำเป็นต้องใช้เลือดต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยประชาชนนะคะ